รู้จักมาก่อน <laughs> ไม่เคยเห็นมาได้เรียนรู้แล้วสามารถทำได้เครื่องปั่นเมื่อสักครู่เนี่ยผมว่าโอ้โห คือเนื่องจากเป็นเครื่องปั่นที่มีดีไซน์เนาะ
อ่าใช
เพราะฉะนั้นมั่นก็จะมีฟังก์ชันมีอะไรพวกนี้นะครับที่อาจจะแบบคือผมเองก็ไม่คุ้นนะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยคืออายุ
ค่ะ
54 ปีปัญหาบนใบหน้าเนี่ยมันก็เยอะแบบนี้บอกเลยว่าพอมาเจอเรื่องราวต่างๆของเจนนี่รู้สึกปัญหาบนใบหน้าของผมมันเบาไปเลยอะ
ค่ะ
จริงๆแล้วผมดูน้องนะ
ค่ะ
ตั้งแต่3 สัปดาห์ที่แล้ว
ค่ะ
สิ่งแรกที่ทำเลยคือกรอก
พี่อายุเท่าไหร่นะ
54 <laughs> อ่านข่าวแล้วพี่อ่านข่าวตอน20อ่ะตอนนั้น
ไหนลองอ่านข่าวเจนนี่สิคะบอกผลไม้เมื่อกี้
เอาแบบไหนเอาแบบข่าวแบบไหน
เอาข่าวแบบซีเรียส
แบบซีเรียสคุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้นะครับถ้าเกิดว่าหลายคนได้เห็นหลายคนได้เจอน้องเจนนี่ กับเครื่องปั่นคุณจะรู้เลยว่าวันนี้มันคือวันที่แบบโอ้โหนรกแตกมากเพราะอะไรเพราะว่าหลายอย่างที่เจนนี่เจอคือสิ่งที่แข็งคือสิ่งที่ทนคือสิ่งที่แบบโอ้โหมนุษย์ไม่สามารถจัดการได้ผมบอก
พี่พูดแบบ ไม่มีสคริปต์เลยเหรอคะ
อะไรนะฮะ
เอาไหลเลย
อันนี้อินจากข้างในอินแหมพี่อ่านเขาเนี่ยตอน20อ่ะตอนนี้พี่54เจนนี่คิดดู34
โอ้โห
ปีแล้วผมบอกเลยว่าณวันนี้นะคุณผู้ชมนะ
ค่ะ
ตั้งแต่ผมเจอคนมา <laughs> ต้องเรียกว่าเจอมนุษย์มา นี่คือสุดยอดมนุษย์
โอ้
คือผมบอกเลยคือเราติดตามเราเป็นคนทำข่าวเนาะเราก็จะเห็นเรื่องข่าวน้องเจนนี่เนี่ย หลายเรื่องซึ่งผมเคยเจอกันตั้งแต่ตอนผมอ่านข่าวอยู่ตอนนั้นหนูเพิ่งเริ่มเข้าวงการ
ค่ะ พี่น่าจะอ่านข่าวหนูเยอะมากหนูว่า
คือส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็รู้สึกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ย คือคนหนึ่งเนี่ยแล้วตอนนั้นหนูยังอายุไม่เยอะอะกว่าจะผ่านเรื่องราวต่างๆมาได้เนียนไหม
ค่ะ เนียนมาก
เนียนมากคือต้องบอกเลยว่าคือชีวิตเนี่ยมันก็เหมือนกับการต่อสู้นะคุณผู้ชมนะเราก็ต้องสู้ต้องฝ่าฟันไปให้ได้คือเราเจอปัญหาอะไรมาบางครั้งเราไม่จำเป็นต้องบอกคนอื่นนะเจนนี่อันนี้คือเรื่องจริงคือบางทีเนี่ยเราเจอเรื่องราวต่างๆมาเนี่ยเราก็ซ่อนไว้เหมือนเรามีปัญหาพวกฝ้ากระจุดด่างดำมีความมันบนใบหน้าก็ซ่อนไว้ซ่อนยังไงบางอย่างมันลบออกจากชีวิตไม่ได้ทำได้อย่างเดียวคือซ่อนไว้เพราะฉะนั้นวิธีการซ่อนของผมก็คือ
อุ้ย ค่ะ ค่ะ
ใช้ทาแป้ง ปิดเข้าไปเหมือนเพลง ตบด้วยแป้งเลย
ทายอิน
เพื่อให้หน้ากระจ่างใสเพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอกเลยว่านี่วันนี้นะมาเปิดตัวกับน้องเจนนี่กับโปรโมชั่นที่ดีที่สุด
เออ ยังไงคะ
ของแบรนด์เดอเอผมบอกเลยว่าวันนี้ถ้าคุณมีปัญหาบนใบหน้าจะเป็นฝ้ากระจุดด่างดำความหมองคล้ำต่างๆหรือความมันบนใบหน้ามาได้เลยผมบอกเลยว่าแป้งของผมสามารถจัดการได้และที่สำคัญบางคนบอกว่าเนี่ยดร.เอ อายุเท่านี้ริ้วยังมองไม่ค่อยเห็นเพราะว่าตอนนี้มันมีฟิลเตอร์นะคือต้องบอกเลยว่าเนี่ย
ค่ะ
ผมไม่เห็นแบบนี้ คือบางทีเรามีปัญหาเรื่องราวต่างๆบนใบหน้าบางคนบอกว่าจัดการยังไงดีบางทีไปทำหลายขั้นตอนเนาะมันก็ต้องใช้เวลาแต่ถ้าเกิดว่าวันนี้
ค่ะ
คุณใช้แป้งคุณใช้แป้งคุณใช้แป้งทาหน้า
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวตอนนี้มันคือราคา590คือลด 50% เหรอคะ
คือปกติ 1,100 กับอีก90 บาทนะครับลดให้ไลฟ์สดของน้องเจนนี่เหลือ590
ค่ะ
บาทพอไหม
ไม่พอค่ะ
นึกแล้วเลย
หนูจะคุยกับพี่
<laughs> นึกแล้วเลยว่าน้องเจนนี่ต้องบอกว่าไม่พอเพราะฉะนั้นกดหัวใจมารัวๆกดหัวใจมารัวๆตอนนี้เท่าไหร่แล้ว
แถมโฟมล้างหน้าให้หนึ่งอัน
แถมโฟมล้างหน้าอีกหนึ่งอันอีกเหรอนี่แป้งหนึ่งตลับกล่องเป็นแบบนี้ นะครับกล่องเป็นแบบนี้นะเป็นแป้งเดเอไดมอนด์แป้งผสมรองพื้นและกันแดด 1,190 บาทแถมโฟม590จ่าย590คุ้มไหมคุ้มอ้าว
ไม่ค่ะ ไม่ให้
ทำไมอ่ะ
ลดอีก
ลดอีกเหรอคือพี่อายุเยอะแล้วนะ
ขอแบบว่าเอางี้นะ
คือให้แบบพี่เกษียณแบบพอมีเงินเก็บได้ไหม
ถ้า พี่ลดเยอะพี่หล่อเยอะ
จริงป่ะ
ลองดู
จริงป่ะเมื่อกี้พี่เจอน้องอิงฟ้าเนี่ยพี่รู้สึกแบบใจกระชุ่มกระชวยขึ้นมาเลยอ่ะคือต้องบอก
จริงไหม
ตะกร้าลงแล้ว
<laughs> เอาอย่างนี้วันนี้เฉพาะไลฟ์สดน้องเจนนี่299
ถ้า
บาท ใครได้ต่ำกว่านี้รีบซื้อใครได้ต่ำกว่านี้รีบซื้อ299 บาทสุดแล้ว
เดี๋ยวนะ
ได้เท่าไหร่
อันนี้ก็เกินไปนะพี่แป้งหนึ่งโฟมล้างหน้าหนึ่ง229ตอนเนี้ย
จริงเหรอ มีคูปองอย่างอื่นอีกเหรอ จริงเหรอ
จริงอ่ะ
เอ้ยมารีบเลยคือบอกเลยว่าจากปกติ1ตลับ
เดี๋ยว
1,190 เหลือ ใช่เหรอผิดหรือเปล่า
129คืออะไรคะ
น่าจะคูปองของเจนนี่เพิ่มมาด้วย
มีคูปองเจนนี่ด้วยเหรอ
ใช่ จริงๆตะกร้าเรา229
229เหลือ129 บาทนี่อันนี้นี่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 ใครได้มีด้วยเหรอ129 บาทใครสั่งได้สั่งเลยบอกเลยว่าเบอร์1เป็นสีผิวหน้าของดร.เอเบอร์2ผิวสีเข้มจัดไปไม่เคยขายต่ำเท่าจริงเหรอ ได้จริงเหรอนี่แป้งเดอเอไดมอนด์นะคือเอางี้เดี๋ยวดูหน้าดร.เอไปก่อนนะนี่เรื่องจริงเหรอ
เดี๋ยวนะ โอ้ my god
จริงเหรอทำไมให้ลดเยอะอย่างเงี้ย
หนูไม่อยากจะเชื่อเลยอ่ะ
นี่ดูเจนนี่ดูหน้าพี่ดูหน้าพี่
อุ้ยพี่
วันนี้รอเจนนี่อยู่ประมาณชั่วโมงกว่าหน้าเริ่มมัน
แกดูดิปิดไปแล้ว
นี่
พี่เอ
แล้วเป็นแป้งผสมรองพื้นมีกันแดด SPF 30 PA บวกบวกบวกหน้ามีปัญหาไม่ต้องกลัวตัวนี้เป็นเทคโนโลยีญี่ปุ่นนะเพราะว่าคนผลิตแป้งแบรนด์เดอเอเป็นคนญี่ปุ่นเดี๋ยวดร.เอจะเดินทางไปวันที่10นี้เพราะฉะนั้น 11 11 ไม่ได้เจอกันนะจ๊ะบอกเลยจะลดให้เฉพาะตะกร้าของน้องเจนนี่เท่านั้น
โอเค เมื่อกี้มันเป็นคูปองต้นชั่วโมงลด100ทุก
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
ใครได้ไปโชคดีมากเลยอะ
จากเจนนี่กับยิวกับ TikTok
ขอบคุณน้องมาก
แต่มันหมดแล้วตอนนี้ก็เลยเหลือ229แต่ยังมีคูป
229 ก็ถูกอยู่ดีอะ
องสำรองเหลือ199
เอามาเลยจ้ะเพราะฉะนั้นวันนี้ใครอยากได้ใครอยากมีใครอยากสวยสั่งเข้ามาเลยและที่สำคัญวันนี้เห็นกำลังใจของน้องแบบนี้และที่สำคัญเห็นพลังของน้องแบบนี้ผมเองนะคุยกับทีมงานคุยกับเสี่ยเทพนะบอกเลยว่าอยากจะให้น้องเจนนี่เพิ่มอีก1
ค่ะ
ล้านบาทคือเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องต้องทำยอดให้พี่ให้ได้คือถ้าเกิดว่าทำยอดได้สต็อกพี่มีพร้อมพี่พร้อมจ่ายเลย1
ทำค่ะ
ล้านบาทและที่สำคัญผมบอกเลยนะแจกบ้านใช่ไหมจ๊ะแจกบ้านใช่ไหมถ้าใครก็ตาม
ใช่ ค่ะ ค่ะพี่
ได้บ้านจากน้องเจนนี่ในไลฟ์สดของแบรนด์เดอเอซื้อแป้งเดอเอ
ค่ะ ค่ะ
ผมให้ผลิตภัณฑ์แบรนด์เดอเอใช้ไปตลอดปีรวยแล้วต้องสวยมากแล้วอยากใช้อะไรเต็มที่ไปเลยอยากทาแป้งก็ทาไปอยากจะทำอะไรก็ทำไปเบอร์1นะผิว2สีแบบหน้าดร.เอเบอร์2ผิวสีเข้มบอกเลยว่าไม่มีอะไรคุ้มกว่านี้แล้วตอนนี้ได้ราคาเท่าไหร่ จาก 1,190 เหลือเพียง
199ค่ะ
199 บาทโอ้ยอะไรมันจะคุ้มขนาดนี้บอกเลยว่านี่เปิดแบบนี้
พี่ไม่บอกหนูละ
ผมรู้แล้วจะต้องไม่มีอะไรที่มันฟังก์ชันเยอะมากบอกเลยว่าเรากันเพราะว่าตอนนี้ของปลอมเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องทำแบบกล่องมาเป็นแบบนี้และที่สำคัญให้โฟมล้างหน้าไปด้วยคุณผู้ชมอันเนี้ยเจนนี่ลองใช้เลยใช้ปุ๊บเนี่ยยังไงก็เนียนอันนี้เบอร์2นะแล้วก็อันนี้เบอร์1อันนี้เบอร์1เนียนแน่นอนเมื่อกี้ทำกับข้งกับข้าวมาและที่สำคัญมาพร้อมกับโฟมล้างหน้าเนื้อนุ่มเนี่ยโอ้
ค่ะ คู่กันนะ ถูกนะ ค่ะ โอ้โหแรงมาก
ย อะไรจะได้ขนาดนี้คุณผู้ชมแล้วก็ฟอกหน้าเข้าไปเลยผมบอกเลยนะว่าหน้ามันจะแบบมีความสุขมากและที่สำคัญดร.เอบอกเลยนะคุณผู้ชมดูด้านนี้
หอมจังเลยค่ะ
เนี่ยฟอกเข้าไป ฟอกเข้าไป
พี่ไม่ล้างหน้าเลยเหรอ
คือต้องบอกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลายคนบอกว่าเวลาล้างเครื่องสำอางเนี่ยจะล้างออกยังไงให้หมดเวลาเจอความสกปรกจะจัดการยังไงให้ได้ผมบอกเลยว่านี่คือแป้งตัวจริงแล้วปกติคนจะรู้อยู่แล้วผมขายผ่านช่องทางทีวี
ขายเก่งมาก
ไม่เคยขายต่ำกว่าพันเจนี่
ค่ะพี่
แล้ววันนี้ขาย199 บาทมีที่ไหนอ่ะคือต้องบอกเลยว่าวันนี้โฟมล้างหน้าต้องได้แล้วล่ะถ้าคนอยากแบบล้างเครื่องสำอางออกแบบเต็มที่ไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดมากทิชชู่มีไหมทิชชู่ไม่มีขอผ้าเปียกก็ยังดีบอกเลยว่านะวันนี้ดร.เอบอกเลยอัดแน่นจัดเต็มเพราะว่าสิ่งที่คุณจะได้ไปคือความคุ้มค่าจริงๆไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดมากและห้ามคิดนานเจนนี่จ๋าพี่ก้มเริ่มเมื่อยแล้วพี่สูง184 เจนนี่
หนูยกให้
<laughs> มาแต่ว่ายังไงก็ตามผมบอกเลยนะคุณผู้ชมนะใครได้ไปคือคุ้มค่ามากแล้วใส่ตะกร้าให้น้องเจนนี่แค่วันนี้และตอนนี้เท่านั้นผมบอกเลยว่าณวันนี้คุณผู้ชมถ้าเรามีปัญหาบนใบหน้าอยู่อย่าไปกลัวอย่าไปกังวลใจบางคนบอกว่าจะทำยังไงให้มันหมดไปสักทีมันอยากอยู่ก็ปล่อยมันอยู่ไปเราแค่ซ่อนมันไว้เราแค่เก็บมันไว้เราแค่ไม่บอกคนอื่นบอกเลยว่านี่คือเดอะเอไดมอนด์โอ้ พูดสิจ๊ะ
หนูชอบพี่มากเลย
จริงป่ะ นี่พี่กว่าจะมาได้พี่ต้องฝ่ามรสุมมาเยอะมากเลยกว่าจะเจอน้องเจนนี่ได้เนี่ย
เลยนะ พูดไปตั้งเยอะสุดท้ายบอกอาเจนนี่พูดสิจ้าพูดตอนไหนอะพี่
คือผมบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะณวันนี้
จ้ะ
คือแป้งอาจจะมีเยอะแต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการแป้งที่เน้นการปกปิดเบลอรูขุมขนใช้ง่ายไม่ยุ่งยากไม่หลายขั้นตอนแป้งเดอเอไดมอนด์รวมให้ทุกอย่างผิวหน้ามันใช้ได้ผิวหน้าแห้งใช้ได้เหงื่อออกเยอะใช้ได้เหงื่อออกมากใช้ดีผิวแห้งก็ยังใช้ได้แม่ผมเองใช้เองเป็นประจำอย่างต่อเนื่องและที่สำคัญมาพร้อมโฟมล้างหน้า590
ค่ะ
บาทคู่นี้จริงๆต้องขาย 1,700 กับอีก80 บาทแต่วันนี้
โอ้
ทีมงานเหลือเพียง
199
199 บาทต้องรีบแล้วคุณผู้ชมมีสต็อกให้เจนนี่เต็มที่เพราะว่าตอนนี้เราจะร่วมกันนะทำกำลังใจให้เกิดขึ้นเป็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนผมเองพร้อม้จ่ายเงินให้กับเจนนี่1
โอ
ล้านบาทถ้าทำยอดถึง 1,000 บ้าน 50,000 บาท 1,000 บ้าน 50,000 บาททำเข้าไปวันนี้สต็อกมีเท่าไหร่ให้น้องเจนนี่คนเดียววันเดียวและรอบเดียวผมบอ้กเลยว่าวันนี้คุณผู้ชมสิ่งที่เราต้องให้กันเนี่ยนอกจากว่าให้เงินในการซื้อของแล้วนะการให้กำลังใจสำคัญมากผมเองเนี่ยอยู่ตรงนี้มาเนี่ยอ่านข่าวมาตอนอายุ
โอ
20 ตอนนี้อายุ 54 ปีมันก็เจอเรื่องราวอะไรมาเยอะมากคุณผู้ชมผมบอกเลยว่ายังไม่เคยเจอเรื่องหนักๆเท่าน้องเจนนี่เจอมาช่วงเดือนที่ผ่านมาเลยอะแต่ต้องบอกคุณผู้ชมนะว่าชีวิตมันต้องเดินต่อ
ค่ะ ใช่
ชีวิตมันต้องเดินต่อและที่สำคัญใครมาให้กำลังใจไม่ดีเท่าเราต้องให้กำลังใจตัวเองให้ได้เพราะเราต้องอยู่กับเขาให้ได้และที่สำคัญแป้งตัวนี้คุณผู้ชมเป็นแป้งเนื้อเนียนเป็นแป้งเนื้อดีแล้วพับเนื้อนุ่มมากเป็นแป้งที่ตลับ2ชั้นแป้งเดอะเอไดมอนด์เนียนมากโอ้ยอะไรจะเนียนขนาดนี้โอ้ยเนียนมากเนียนจริงๆเนียนที่สุดคุณผู้ชมผมบอกเลยนะเนี่ยเคล็ดลับนะคุณผู้ชมนะเนี่ย
เลิศ
อันนี้ขนาดแบบลิปแน่นๆนะคุณผู้ชมนะและที่สำคัญคุณผู้ชมผมบอกตรงนี้เลยนะถ้าแต่งหน้าไม่เป็นแต่งหน้าไม่เก่งแต่งหน้าไม่ได้แล้วแต่งหน้าไม่เคยสวยผมบอกเลยว่าถ้าวันนี้คุณได้เซตนี้ไปคือความคุ้มค่าจริงๆผมกล้าเอาตัวเองในวัย54 ปีการันตีเลยว่านี่คือสูตรแป้งที่ดีที่สุดของทุกคนรีบสั่งรีบซื้อรีบจองและรีบจ่ายเงินถ้าคุณได้รางวัลเป็นบ้านจากเจนนี่หนึ่งหลังนะดร.เอให้ผลิตภัณฑ์แบรนด์เดอเอใช้ไปตลอดปี
ค่ะ
365 วันทาหน้าทาแป้งล้างหน้าใช้ทุกอย่างไปเลยผมบอกเลยว่ารวยอย่างเดียวไม่พอเราจะต้องสวยและดูดีด้วยและที่สำคัญผมบอกเลยนะวันนี้วันเดียวและรอบเดียวเท่านั้นที่คุณจะได้รับความคุ้มค่าแบบนี้ไปหลายคนนะเคยเจอผมผ่านช่องทางทีวีนะก็จะคิดว่าโอ๊ยด็อกเตอร์พี่จะมีเงินซื้อแบรนด์ของดร.เอหรือเปล่าเพราะว่าขายแบบหลักพันเนาะแต่วันนี้ผมบอกเลยว่าผมขายหลักร้อยและปกติ590ก็ว่าถูกมากแล้วอะแต่วันนี้น้องเจนนี่อะคือมีคูปองเพิ่มให้พี่อีกอะ
ค่ะ อ่า สุดยอด ค่ะ ค่ะ
บางคนจ่าย129 บาทบางคนจ่าย
อ่า
199 บาทบางคนจ่าย200 กว่าบาทมาวันเดียวมารอบเดียวและมาครั้งเดียว
อ่ะ หนูต่อเวลาให้อีก2 นาทีสุดท้าย
ขอบคุณมากครับผมบอกเลยว่าวันนี้ใครได้ไปถือว่าคุ้มค่ามากวันนี้เราจะสวยและรวยมากเพราะอะไรแป้งตัวนี้ต้องบอกเลยว่าจุดเด่นของเขานะในเรื่องของการเบลอพวกรูขุมขนต่างๆจะเป็นรูขุมขนระดับไหนไม่ต้องกังวลไม่ต้องกลัวหน้าจะมันขนาดไหนไม่ต้องเกรงใจขอให้มีแป้งตัวนี้นี่
มา ค่ะ เลิศ
นี่
เลิศ
นี่ให้ได้เห็นขนาดหน้าเปิดโฟมขนาดเนี้ยเนี่ย
ปกปิดดีมาก
ปกปิดดีมากปกปิดดีจริงและที่สำคัญผมบอกเลยเนี่ยคุณผู้ชมดู
พี่ปกปิดดีมากเลยอ่ะ
ดีมากดีมากไว้เป็นแป้งผสมรองพื้นอ่ะสูตรใหม่ล่าสุดของเรา Total Inversion Reflection เบลอรูขุมขนและกระจายแสงไปในตัวไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดมากทาปาดปาดเข้าไปแต่งหน้าไม่เป็นไม่มีเวลาในการดูแลตัวเองไม่ใช่ปัญหาดร.เอเจอมาเยอะแล้วแต่วันนี้คุณได้ไปคือคุ้มค่ามากแป้งไว้ทาหน้าโฟมล้างหน้าเอาไว้ล้างเพราะฉะนั้นเมื่อใช้คู่กันแล้วเนี่ยเราก็จะได้หน้าเนียนๆแบบนี้
ค่ะ
จะแบบต้มชาบูจะปั่นเครื่องปั่นผลไม้จะขายอาหารจะขายน้ำพริกจะขายไตปลาอะไรยังไงเต็มที่เลยแต่หน้าเราจะต้องสวยคือต้องบอกเลยว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยคนที่จะเป็นผู้พิสูจน์ความสุขของชีวิตเราได้คือตัวเราเองอยากให้ทุกคนเปิดวันของการดำเนินชีวิตมาส่องกระจกเสร็จปุ๊บโอ๊ยวันนี้ฉันสวยจังพอสวยเสร็จปุ๊บเราจะมีกำลังใจพอสวยเสร็จปุ๊บเราจะรู้สึกชื่นใจแล้วบอกเลยว่าวันนี้คุณได้แป้งจากปกตินะเป็นแป้งที่ดีที่สุดขายมาหลายล้านตลับเพราะว่าขายมาจะ10
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปีนี่เป็นแป้งสูตรที่ดีที่สุดอัปเกรด
ค่ะ
The A Diamond SPF 30 PA บวกบวกบวกแป้งผสมรองพื้นและกันแดดมาเลยจ้ะวันนี้สิ่งที่คุณจะได้ไปคือความคุ้มค่าแล้วรอบสุดท้ายแล้วมารอบเดียว
เลิศ ราคาถูกมากราคาถูกมาก
ถูกมากคือเจนนี่พี่บอกก่อนนะให้เจนนี่คนเดียวแล้วพี่ไม่ขอไปที่อื่นแล้วนะเพราะว่าตอนนี้ของมีอยู่แค่นี้แล้ววันที่
ขอบคุณค่ะ
11 พี่เดินทางไปญี่ปุ่นเพราะว่าแป้งแบรนด์เดอะเอผลิตโดยคนญี่ปุ่นบอกเลยว่าเขาเอานวัตกรรมมาพร้อมกับจุดเด่นก็คือเขารู้ว่าคนไทยเหงื่อออกง่ายคนไทยแบบหน้าแบบ
โอ้ มีแบบฝ้ากระ
ฝ้ากระจุดด่างดำคนไทยแบบรูขุมขนกว้างเพราะว่าอากาศร้อนใช้ตัวนี้เข้าไปปาดเข้าไปเป็นยังไงล่ะดูด้านนี้
โอ้โห
ดูด้านนี้ เน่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 ก่อนหน้ามีปัญหาเยอะมากคิดดูแล้วกันคนอายุ54 ปีอายุมากกว่าคุณแม่เจนนี่อีกอะ
พี่มาหนูไม่เหนื่อยเลย
จริงเหรอ
ใช่ ไม่เหนื่อยเลย
<laughs> นี่พี่ก็ยังไม่เหนื่อยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะไปแพ็คต่อเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนอยากซื้อให้ทันสั่งให้สำเร็จนี่คือความคุ้มค่าและขอบคุณน้องเจนนี่และทีมงานมากๆนะที่ให้โอกาสนะแล้วก็ฝากแบรนด์เดอเอด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณพี่เอค่ะ
ผมจะพยายามทำอย่างที่น้องเจนนี่บอกนะจากนี้ต่อไปไลฟ์สดทุกวันแล้วพยายามทำกิจกรรมให้ดีและขอเป็นตัวอย่างที่ดีของทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะตามที่พี่เอพูดค่ะ
จริงเหรอครับ <laughs> ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับนี่หน้าเริ่มมันแล้วนะ
เอาจริงๆนะให้หนูพูดอะไร โอ้ยต้องเติมเลยเหรอ
ต้องเติมเลยคือต้องบอกเลยว่าเวลาหน้ามันเนี่ยเจนนี่จ๋าสิ่งหนึ่งเนี่ยที่จะสามารถดูแลมาเห็นไหมคือแค่นี้เองคือบางอย่างเนี่ยมันต้องมีวิธีการบางอย่างมันต้องมีการจัดการเพราะฉะนั้นเนี่ยเบอร์หนึ่ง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 อยู่นี่เบอร์หนึ่งอยู่นี่
อุ้ย
เบอร์หนึ่งอยู่ไหนเบอร์หนึ่งอยู่ไหนตรงไหนอันนี้เนี่ยอันนี้ได้ลองดูลองดู
เลิศ
คือต้องบอกเลยว่าตัวนี้เขาเน้นนะเน้นเพิ่มความสว่างเน้นเพิ่มความกระจ่างเน้นเบลอรูขุมขนเน้นควบคุมความมันและเน้นทำให้สวยตลอดวันอ๋อนี่ดูหน้าดร.เอก็ได้อ่ะคือบอกเลยว่าปกปิดทันทีที่ใช้เนียนกว่าที่เคยเบากว่าที่คิดปกปิดกว่าทุกตลับที่เคยเจอมา
อุ้ยดีอ่ะ โอ้ ย ปกปิดเลย เย้
ขอบคุณนะครับฝากแบรนด์เดเอด้วยนะครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ